มา มาต่อกันเลยนะครับ วันนี้ห้องคนน้อย <laughs> มีเล่นหกคน อ่ะ เล่นหกคนไปก่อน วันนี้จะจบไวไปไหม ก็ไม่ฮะ โอ้โห เป็นสแกน เจ็บ ได้เป็นตำรวจ ได้เป็นตำรวจปราบจ้า มาถึงได้เป็นตำรวจปราบเลย สำหรับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ตามนำหา ซับนิมิน เฮ้ย โอ้โห หนึ่ง เออ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด เขาน่าจะกดผิด โอ้โห ทุกคนเห็นไหม เบอร์หนึ่งมุดท่อ มังกรคนกด หนึ่งเลย อะไร เราไม่เห็น เราไม่รู้ ไม่รู้ เราไม่ เราไม่รู้ แก้ก่อนเราไม่รู้ใครมีอาชีพ เราไม่รู้ เราไม่ เราไม่รู้ เดี๋ยวกูจะตามเบอร์หนึ่งไป กูจะไปสั่งหาไอ้เบอร์หนึ่ง อ่ะ เอาพี่ เอา ครั้งนี้เชื่อใจห้าได้เลย <laughs> ผมเห็นหนึ่งมุดท่อนะ ไม่ใช่ ไม่ โหวตหนึ่ง เอ๋เขาไม่รู้ <coughs> เกมจะเร็วไปไหนเนี่ย ถามจริง ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ใครดี ข้าว สองโหวตฉัน จริงด้วยเบอร์หนึ่ง ที่จริงไม่อยากเป็นนะ <coughs> เดี๋ยวนะเกมจะไวอะไรขนาดนั้นวะ เอาเนี่ยกัน อาชีพเก็บกวาด ใครไม่กดกดสิ ห้ามก๊อป เอาทำคลิป ยุ่งอะไร แล้วจะทำไมเจ้ามังกรจะไม่ให้เราห้ามอัดคลิปได้ไงเราอัดแล้วไม่ได้แล้ว โอ้โห บอกแล้วหนึ่งมุดท่อ กดสิ เอาเกมเร็ว เกมมันเร็วไป ไปอาบน้ำแป๊บเออไปมึงก็ไม่อาบน้ำแต่แรกนะไอ้ห่า โอ้ยอาบน้ำแต่แรกไอ้คนที่เข้า เข้ามาห้องผมอะคนที่เข้า อาบน้ำ คนนี้จะเล่นเปล่าวะ อ่ะผมเชิญในคนนี้มา เฮ้ยใครวะคนนี้ บอก ผมบอกแล้วไง ไอ้คนนี้เปิดไมค์ ไม่ต้องมึงไม่ต้องกูเกียจรอ เล่นหกคนเนี่ยแหละ ห้าต่อหก โปรดเลือกตัวละครอันนี้เล่นครั้งที่สอง ที่ผมกดเรือก็คือผมอยากเป็นเอเลี่ยน มาลองกันเลยนะครับ ผมต้องทำ อี พี หกใหม่เพราะว่า คลิปมันเกิดข้อผิดพลาดผมเลยต้องอัดใหม่ แย่งชิงคือมัน โอ้ยไอ้บ้าแหกเอ้ย <laughs> มีคนมาแย่งเอเลี่ยนก่อนละ เขาเป็น แต่ quest มันจะง่ายมาก ได้เป็นอาชีพโล่ อืมอันนี้ง่าย หรือเปล่าเออง่าย หืม โอเคผมแค่ไปเช็คเฉยๆเบอร์สี่ มันไม่ฟื้นฟูใส่วะเนี่ย อันนี้ง่ายกดสี่ครั้งปุ๊บปุ๊บเห็นไหมไว โอ้ เออดีไม่มี quest ลูกโป่งว่ะเออดีว่ะ เฮ้ยล้มเหลวไปกดโดนขาว ถ้ากดผิดต้อง <laughs> ต้องทำใหม่หมด สิบทับสามสิบ ผู้คุมกันรอบด้าน ผู้คุมกันรอบด้าน อืมปิดไฟแก ทำไมต้องปิดไฟตลอดวะ ถ้าเป็นผม อ้าวหนึ่งตาย อาชีพโล ผมคืออาชีพอะไรวะ อาชีพ อาชีพ เฮ้ยใช่ปะวะ อาชีพ พอพาน ก็โล่ เราอาชีพโล่ อ๋อผู้คุ้มกันรอบด้าน ผมตำรวจอ้าวขอโล่อ้าวไม่ทัน ไม่ทัน งั้นหก งั้นผมฆ่าหกนะ ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะ ขอโล่ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน อ้าว จริงด้วย อะไรกันเนี่ย เบอร์สามมันเป็น เบอร์ แหม ขอโล่ ขอโล่ อ๋อ เบอร์สองคนปราบนี่เอง เบอร์สองเป็นคนปราบ ไหน ทำลายสองอันแล้วนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ ใน อี พี เจ็ด นั่นเอง ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ